อาหารเช้าวันนี้นะคะ มีแค่นี้เลย
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดดอกไม้ขาว เย้ดอกไม้ขาวหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไวโรสตัวขาวอีกแล้ว กุหลาบขาว แต่ว่าวันนี้เราจะมาไหว้พระกันที่นี่กันนะครับ โดยความพิเศษของที่นี่เนี่ย ก็คือเก่งข้างหลัง เจดีย์ข้างหลังนะครับ 9 ชั้น โดยที่ 9 ชั้นเนี่ยจะมีเทพครบทุก 9 องค์เลย ก็คือเง็กเซียนฮ่องเต้เอ่ยเจ้าแม่ทับทิมเอ่ยสาไทยจื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีเยอะแยะตะแปะไก่ไปหมด วันนี้เราก็จะไปเข้าไปไหว้ข้างในกันดีกว่า โอ้โห วันนี้ วัดแรกสำหรับวันที่ 2 ของ
การอยู่ซัวเถา
ซัวเถาซัวเถาชลาลาลาดูต้นไม้ต้นนี้ครับ น่าจะไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีครับ ประเทศไทยไม่น่ามีอะไรแบบนี้ เพราะน่าจะโดนตัดไปหมด ในวัดก็ไม่น่าเหลือ
มีแต่อาจจะไม่เยอะ
อาจจะไม่เยอะนะครับ ส่วนตอนนี้ญาติๆทุกคนก็เริ่มกระจัดกระจายเดินถ่ายรูปบ้างไหว้พระบ้าง
ส่วนใหญ่ถ่ายรูปไม่มีไหว้เลยสักคน
นั่งซิลสีบ้าง
เนี่ยที่ไกด์บอกว่าไหว้พระกันบ้างเถอะ
ที่ไกด์บอกว่า พวกเรือมาไหว้พระกันหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรโอ้มาแล้วเหรอ
มาแล้วเดี๋ยวผมไปเอากล้องเดี๋ยวไปเอาออสโมก่อน ต่อนะครับ หลังจากที่ได้ออสโมตัวเล็กนี่มาแล้ว อยู่บนรถทัวร์งั้นเดี๋ยวเราจะสลับไปเครื่องนี้ละ
ใช่
action เลยไหม
Action จ๊ะเอ๋
โกละเอมือ Please do my hair.
สาม
ในเมืองเก่าซัวเถา แต่ว่าก็จะมีบ้านของคน ที่อยู่ที่นี่นะครับ นี่จะเป็น บ้านก็จะทะลุกันนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นโซนหลังบ้านหรือเปล่า อ๋อ มีโซนด้านในอีก
ฉันรู้นะว่าเธอถ่ายวิดีโอ
ก็รู้อะสิ
ฉันรู้นะ ฉันรู้นะว่าเธอถ่ายอะไร อยู่ที่ไหนคะ
ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าวัดอะไรนะครับ
ศาลเจ้าพ่อเสือ เจ้าพ่อเสือสักอย่างหนึ่ง ที่ซัวเถานะคะ อากาศกำลังดีนะคะ ประมาณแบบ 25 องศา มีแดด ร้อนไหม
ไม่ร้อนเลยครับ อากาศกำลังดี
ก็จริงๆมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตอน วันที่ 18 เมื่อคืน แล้วก็กินข้าวแล้วก็ ช้อปปิ้งนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาขอเรื่องอะไรได้บ้าง ไม่เคยขออะไรเลย แต่ก็มาไหว้ไว้ก่อน แต่ว่าเมื่อกี้มันมีร้านแบบ เครื่องรางอ่ะ เป็นสร้อยข้อมือน่ารักมากเลย สีชมพูรู้สึกว่าใส่แล้วมือขาวเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าราคามันแบบ 350 เหรียญ ก็คือแบบประมาณ 1,900 เลย
เสร็จแล้วครับ วัดแรก เดี๋ยวเราไปที่ ภัตตาหารกินข้าวก่อนดีกว่า
ภัตตาคาร
ภัตตาคารภัตตาหารคืออะไร
ทหารไม่เอานะทหารพระนะ
ภัตตาหารคือถวายเออ
ไปภัตตาคารต่อกันเนาะ
อะไร
อยู่ที่ไหนคะ
ไปศาลไต่ฮ่องกงครับ
ก็คือ
คำถามคือไต่ฮ่องกงคือใคร ถ้าที่สืบประวัติมานะครับ ก็คือจะเป็น คนที่เคยช่วยเหลือเหล่าประชาชนที่เคยอพยพ เข้าหรือออกจากประเทศนะครับ ก็คือท่าเรือต่างๆ ก็จะมีมูลนิธิ คล้ายๆมูลนิธิสำหรับคนช่วย คนเดินทาง อย่างเช่นสมมุติ คนจีนจะเดินทางไป let's say ว่า ฮ่องกงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ เขาก็จะไปตั้งมูลนิธิที่ ท่าเรือฮ่องกง เพราะว่าบางทีการเดินทางโดยเรือเนี่ยครับ มันคาดคะเนเวลาไม่ได้ แต่ก่อนเราก็จะเดินทางประมาณสัก 5 วัน 10 วัน 15 วัน แต่บางครั้งเจอพายุเจออะไร delay อาจจะไปเร็วไปช้ากว่า การที่นัดคนจากที่นู่นให้มารับอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ ไม่ตรงตาม schedule แล้วกันครับ สุดท้ายคือเขามีมูลนิธินี้ขึ้นมาเพื่อ ให้เป็นที่พักผ่อนสำหรับคนที่ยังไม่เจอญาติหรือว่า คนที่กำลังประสบภัยไม่รู้จักใคร แล้วก็จะได้ดำเนินต่อในพื้นที่พื้นนั้น เขาก็เลยมาตั้งศาลที่นี่ไว้ครับ เพราะว่าเขาเป็นคล้ายๆผู้ก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาไต่ฮ่องกง น่าจะเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่ปี เอาจริงเรื่องนี้เชื่อได้ไหมเนี่ย ปั้นขึ้นมาล้วนๆ ก็
ไม่รู้
ลอง research เอาเองอีกทีนึงนะครับ ว่าจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ขึ้นบันไดมาประมาณเกือบ 800 ขั้นแล้ว เหนื่อยละ แล้วคนถ่ายนี่เหนื่อยไหม
ปวดเข่า
ข่าวก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก多少钱？10块100 500เอ้ย10块50พูดผิด
50 บาทเหรอ
50 บาทครับ
ไอติมสับปะรด
อันนี้น่าจะรสองุ่นไหม
นี่ไอติมสับปะรดของแม่รสอะไร
ใจเหรอ อะไรอ่ะ
รสส้ม
ส้มแล้วหนูอ่ะ
ของหนูรสสับปะรด
เออเนี่ยลองชิมดูดิ
อืม
อืม
อร่อยอืมส้มหน่อยดิ
ไม่มีรสเลย
ค่ะมันไม่ใช่รสด้วยซ้ำอ่ะ
เหมือน
มันอยู่เป็น
ไม่รู้ว่าแม่ไปรู้
เป็น
มันเหมือนกลิ่น
รสเดียวกันด้วยอาเกะ
เหรอ
เหมือนกันต้องชิมไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ดีอีกแล้วตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วใช่ไหมคะ
หยุดตกแล้วแต่ก็ยังมีปล่อยๆลงมาเป็นเม็ดๆ
ซึ่งอากาศเย็นมากสบายสบายมากตอนนี้
สบายมุก
ทำไมเมืองไทยไม่มีอากาศแบบนี้
ใช่
อืมอย่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับซึ่งทางก็ลำบากอีกแล้
อือหือทางชัวร์
ว หนึ่งนั้นก็ยังเดินกลับต่อไป นี่ไม่ได้โชว์เลย นี่มีข้างหลังด้วย
Sexy bag
แล้วก็เป็นหมวก
แล้วจะมี hoodies
ผมมากเลยงงเขานั่งมอเตอร์ไซค์หลังตัวหันได้ไง
แต่การบีบแตรของเขาคือการเตือนไม่ได้บีบแตรเพื่อการด่า
เออแต่คนนี้ไม่บีบละ
เราต้องเข้าใจผิด
อ่ะคนนี้ไม่ได้บีบ ทำไมอ่ะ
คนนี้เขารู้ว่าเขาไปเองได้
อ๋อแต่ว่ารถไฟฟ้าที่นี่เยอะมาก
แล้วรถน้ำมัน
ก็ไม่ค่อย แต่ก็เยอะแต่ว่ารถตรงนี้ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเขาดีมาก
ที่นี่ ไฟมอไซค์คือไม่มีน้ำมันแล้ว
เมื่อกี้มี
ไฟฟ้าล้วน น้อยมาก
ทาง อาจจะไม่ได้อัปเดต แต่ว่าไฟฟ้าดีมาก
อาจจะยังไม่อัปเดต iOS ก็เลย
อันนี้ไม่ใช่ Honda อันนี้เป็นเทค
โหต้นไม้นี้สวยมาก โฮเคน โฮค่า ต้นไม้นี้สวยแบบ ไม่รู้กี่ร้อยปี สวยมาก
ถ่ายรูปไว้ นั่นไงไม่น่าพูดเลย
ร้านอยู่ตรงไหนบอกจุดมา
ไม่เพราะว่าวีลแชร์ก็คือ ขึ้นฟรีนี่
อะไรนะ
โหลดฟรีนี่วีลแชร์
ใช่ แต่ว่าถ้ามีแบตไม่แน่ใจต้องถอดแบตออกมา
เออ